เฮ้ยจับรีโมทไม่รู้
เฮ้ยคนถ่ายเขาไม่เห็นร่างกูเว้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นแล้ว
อยู่เลยทีมอยู่ไหม ทีมอยู่เลย จะดึงดีเนี่ยบูท
อันนี้แค่คันเร่ง50นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทีนะพี่ออฟโทรมาอีกทีนะ ลง ไปใกล้ๆไอ้เหี้ย
เสียงมันหวานจริงๆว่ะ
ไกลมากมองไม่เห็นเลย
เสียงมันหวานเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงมาลงมาตามอีกตามอีก ตามอีกตามอีกตาม
ตามอีก
อยู่ครับ
ตามตามอีก
หวดหน่อยหวดหน่อย
ตาม
โอ้โหเสียงก็สะท้านตัวจริงๆ
มาอีกมาอีก
ความเร็วโอเคแต่เสียงไม่ค่อยเร้าใจเลยว่ะ
เดี๋ยวดิ
โอ้
8 นาทีไม่ยืม
อีกรอบนึงเดี๋ยวลงแล้ว
อันนี้เขาทำมากระโดดไม่หมดเสียงหรือเปล่าพี่
อ้าว
เร็วกว่าเสียงหรือเปล่า
ความเร็วครับความเร็วครับพี่น้องประมาณ
ตัวไปเสียงขึ้นมา
220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาอย่าลงแล้ว
แล้วจะ
ลบใครไม่เกี่ยวลบ
แล้วทีนี้จะลงยังไงวะ
เดี๋ยวลงยากเนี่ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
การบินนะฮะการเคลียร์ความถี่กันนะครับ
ล้อม
เอานะครับตัดนะครับ ตัดโฮมาแล้วโฮมาแล้วโฮมาแล้วสวยโอ้โหงามครับ สวยครับ สวยครับสวย
โอ้โห ใบรอดไหม
ไป
ใบรอด
ไป
ใบแดงอยู่
ท้อง
อะไร
รอดครับ
ดูก่อน
นี่
แท็กเตอร์
เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ปากกระเบนป่ะ
ไม่บอกไอ้ก็คุณจะเป็น present อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่บอก ขอบคุณครับ ครับ ไฟแรกผ่านไปด้วยดีครับด้วยการสาปแช่งไม่ใช่
อ้าวมันไม่ดับอ่ะ